พิชิตกอล ตำนานของนักรบผู้เด็ดขาด เมื่อพูดถึงชื่อ Julius Caesar หนึ่งในผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขา คือการพิชิตกอล กอลคือดินแดนกว้างใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ของฝรั่งเศส เบลเยียม และบางส่วนของสวิตเซอร์แลนด์ในปัจจุบัน ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยชนเผ่าหลากหลาย ทั้งแข็งแรงและกล้าหาญ แต่ขาดเอกภาพ ซีซ่ามองเห็นโอกาส และเริ่มแผนการรบที่เปลี่ยนเขา จากขุนพลธรรมดาเป็นตำนาน ในปี ห้าสิบแปด ก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าได้รับอำนาจเป็นข้าหลวงของแคว้นกอล เขาใช้เวลา แปด ปีในการทำสงครามอย่างต่อเนื่อง โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อปกป้อง Rome จากภัยคุกคาม แต่แท้จริงแล้ว มันคือแผนการทางการเมืองเพื่อเพิ่มอำนาจ และชื่อเสียงให้กับตนเอง ซีซ่าไม่ได้เพียงแค่ชนะสงคราม แต่เขาจดบันทึกทุกชัยชนะ ในหนังสือชื่อ Commentary de Bello Gallico ซึ่งกลายเป็นทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเครื่องมือโฆษณาทางการเมือง หนึ่งในศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของซีซ่าคือ เวอร์ซินเจโทริก หัวหน้าเผ่าชาวกอลที่รวมชนเผ่าต่างๆ เพื่อต่อต้าน Rome แม้จะเริ่มต้นด้วยชัยชนะ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ในการล้อมเมืองอเลเซีย ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในยุทธการที่น่าจดจำที่สุดในยุคโบราณ ซีซ่าใช้กลยุทธ์สร้างกำแพงสองชั้น ล้อมทั้งศัตรูและกองกำลังเสริมที่อาจเข้าช่วย เป็นการพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่แค่นักรบ แต่คือยอดนักวางแผน ชัยชนะในกอลทำให้ซีซ่ามีอำนาจในทางทหารสูงยิ่ง เขามีกองทัพภักดี ทรัพย์สมบัติมหาศาล และชื่อเสียงที่ไม่มีใครเทียบ แต่นั่นเองก็ทำให้วุฒิสภาในกรุง Rome เริ่มกลัวว่า ชายผู้นี้จะไม่ใช่แค่ขุนพลผู้รับใช้รัฐอีกต่อไป การพิชิตกอลจึงไม่ใช่แค่สงครามเพื่อขยายอาณาเขต แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการปะทะกันระหว่าง บุคคลกับสาธารณรัฐ และสงครามครั้งถัดไป จะไม่ใช่แค่ในสนามรบอีกต่อไป แต่คือในหัวใจของโรมันทุกคน